บุฟเฟ่ปูม้าตัวโต ปูนึ่งนมสด กุ้งเผาไม่อั้น ในราคา 699 นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ถนนบรรทัดทอง มีร้านบุฟเฟ่ที่ถือว่าสุดคุ้มและของดีมากๆในย่านนี้ ชื่อร้าน The Cockle X นะครับ อยู่ในซอยจุฬา 16 จอดรถที่ตึกดราก้อนได้ แล้วก็เดินย้อนมานิดนึงนะครับ ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องของทะเล ซีฟู้ดสดๆ และอาหารปรุงสดใหม่สไตล์ à la carte กว่า 40 เมนูนะครับ และเขามีโปรโมชั่นนะครับในราคาบุฟเฟ่699 เนี่ยสามารถสั่งปูม้านึ่งนมสดได้ไม่อั้น อันนี้แหละครับที่ต้องมาเลยเพราะว่าถ้าใครชอบกินปูม้านึ่งนมสดเนี่ยจะรู้ดีว่ามันแพงนะครับ แล้วยิ่งเขามาใส่ในบุฟเฟ่แบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มครับ ที่ร้านเขาจะใช้ปูม้าสดๆมาใหม่ทุกวันส่งตรงจากมหาชัยนะครับขนาดประมาณ 4 ตัวโล ก็ถือว่าตัวใหญ่เลยทีเดียวครับแล้วก็มาแบบนี้สดแน่นอนนะครับและนี่คือเป้าหมายของเราในวันนี้เลยครับนั่นคือปูม้านึ่งนมสดครับคือเขาจะเอาปูม้ามาตัดเป็นชิ้นล้างทำความสะอาดแล้วก็นำไปนึ่งให้สุกสักประมาณ 50% ก่อนที่จะราดด้วยส่วนผสมของไข่ที่ตีผสมกับนมสดลงไปนะครับไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ริมรสความหวานจากเนื้อปูไข่ปูที่มันสดจริงๆเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่เลยให้ดูขนาดปูนะครับ4ตัวเต็มจานเลยนึ่งมาร้อนๆแล้วดูไข่ปูดิครับ แน่นๆมันเยิ้มเลยนะครับแทรกซึมเข้าไปในเนื้อปูจานนี้ถ้าในร้านอาหารเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า700แน่นอนครับแต่ที่นี่บุฟเฟ่สั่งได้ไม่อั้นนะครับแล้วก็ปูม้าเนี่ยถึงแม้ว่าไข่จะไม่เยอะเท่าปูไข่แต่ว่าโดยส่วนตัวผมว่ามันหวานและกินง่ายกว่านะครับในกระดองก็มีไข่ปูเหมือนกันแล้วก็เนื้อเยอะครับถ้าเกิดชอบรสชาติธรรมชาติของปูที่มันจะเค็มหวานธรรมชาติแล้วเนี่ยก็แทบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยครับเนื้อตรงกรรเชียงตัวนี้ก็เป็นส่วนที่เนื้อเยอะที่สุดครับหวานเจี๊ยบเลยแล้วก็ในกระดองมันก็จะมีไข่ปูกับนมที่ผสมผสานความหอมมันความครีมมี่ด้วยนะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาไม่เคยทำให้ผิดหวังเด็ดทุกรอบครับปูม้านึ่งนมสดที่นี่อร่อยและตรงปกมากๆเนี่ยครับแค่ปูม้าจานเดียวก็คุ้มแล้วนะครับแต่ยังไม่หมดครับปูม้าเขาทำได้หลายเมนูในครัวตอนนี้เขากำลังทำปูม้าผัดผงกะหรี่ให้ดูวิธีการทำด้วยนะครับใส่พริกกระเทียมลงไปผัดให้หอมก่อนผัดผงกะหรี่ที่ร้านนี้จะออกเผ็ดแน่นอนนะครับดูจากพริกที่เขาใส่แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปนะครับผัดด้วยไฟแรงเติมน้ำมันพริกเผาเพิ่มสีสันนิดนึงแล้วก็ใส่ปูม้าลงไปครับโอ้โหปูม้าตัวใหญ่มากแล้วก็จะใส่ซอสผัดผงกะหรี่ที่เขาเตรียมไว้นะครับตอนนี้แหละครับก็แค่ผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็โรยด้วยขึ้นช่ายปิดท้ายครับก็ได้ปูม้าผัดผงกะหรี่จานใหญ่ปูม้า2ตัวเลยนะครับจานนี้ถ้าทั่วๆไปเนี่ยต้องมี300ขึ้นไปแน่นอนนะครับอาหารออกไวรอไม่นานแล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยอีกแล้วครับด้วยรสชาติที่เขาเพิ่มพริกขี้หนูขึ้นมามันจะมีความจัดจ้านทำให้มันไม่เลี่ยนนะครับตัวซอสผัดผงกะหรี่เขาก็ทำออกมาได้กลมกล่อมเนื้อเป็นครีมกำลังดีเลยส่วนปูสดอยู่แล้วครับทุกองค์ประกอบสมบูรณ์แบบถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้บอกเขานิดนึงว่าให้ใส่พริกน้อยลงหน่อยก็ดีนะครับเมนูต่อมาเป็นยำปูม้าอันนี้ก็จะเป็นปูม้าสดแช่เย็นๆแล้วก็เครื่องยำทั่วไปนะครับรสชาติเปรี้ยวหวานใส่ถั่วลิสงเมนูนี้จะวัดความสดของเนื้อปูม้าเลยครับเนื้อปูใสๆเลยเนื้อเต็มสดดีไม่มีความคาวเลยต่อมาจะเป็นข้าวผัดนะครับซึ่งข้าวผัดที่นี่ทำอร่อยถ้ามาเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นจานใหญ่แบบนี้เลยนะครับถ้ามา2คนก็จะได้เป็นจานเล็กนะครับถ้าเป็นโต๊ะจีนข้าวผัดเขาจะมาทีหลังเชฟฝีมือดีเนี่ยเขาจะมีวิธีการผัดข้าวผัดให้อร่อยซึ่งถ้าเราผัดกินเองที่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบนี้นะครับข้าวจะเรียงเม็ดสวยไม่หักไข่เคลือบข้าวนะครับจนสีเหลืองทองแบบนี้ผัดมาแห้งๆมันไม่เยิ้มนะครับแล้วก็ต้องมีความหอมกระทะด้วยก็จะมีทั้งข้าวผัดกุ้งนะครับที่มีกุ้งเป็นตัวๆแล้วก็ข้าวผัดปูที่มีเนื้อปูห อมๆในข้าวผัดแล้วก็โรยหน้ามาอีกด้วยครับไม่ใช่วิญญาณปูแน่นอนเมนูต่อมาเป็นปลากระพงทอดราดน้ำปลาเมนูปลากระพงเนี่ยจำกัดได้คนละ1ตัวนะครับเพราะว่าของเขาตัวใหญ่นะปลากระพงทอดจนกรอบกินได้ยันหัวเลยครับทอดเสร็จร้อนๆแล้วก็ต้องราดน้ำปลาทันทีเป็นน้ำปลาที่เขาปรุงรสมาออกหวานๆไม่เค็มนะครับอีกแบบนึงก็จะเป็นปลากระพงนึ่งมะนาวน้ำราดแซ่บมากเลยกระเทียมพริกสดมะนาวจัดเต็มครับกุ้งเผาก็ห้ามพลาดนะครับกุ้งไซส์กำลังดีไม่ใหญ่ไม่เล็กไซส์ประมาณ10ตัวโลแบบนี้เลยครับย่างออกมาแล้วเนื้อเขาจะดีมากๆจะมีน้องพนักงานคอยย่างให้ใหม่ๆตลอดเวลานะครับตั้งใจย่างมากจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่จะมีความเข้มข้นจิ้มติดเนื้อพริกกระเทียมมาแบบนี้เลยนะครับมีกุ้งแล้วก็ต้องมีหอยที่นี่ก็ค่อนข้างเน้นหอยนะครับเฉพาะหอยแครงเนี่ยของเขาจะมีแบบไซส์ใหญ่กลางเล็กคละไซส์กันไปนะครับบางคนใหญ่มากก็ไม่ชอบอีกแต่เราชอบนะหอยใหญ่ๆแบบนี้เต็มปากเต็มคำนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มถั่วสีแดงๆของเขาก็จะออกรสชาติเปรี้ยวหวานแล้วก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวกินกับหอยแครงแล้วอร่อยดีหรือว่าจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วไปก็ได้เลยนะครับหอยสดหวานมากเลยนะครับแต่ของสดเนี่ยไม่แนะนำให้กินเยอะนะครับแล้วก็จะมีหอยหมากที่เนื้อหนึบๆหวานๆส่วนอันนี้เป็นหอยแมลงภู่อบใบโหระพาหอมๆนะครับหอยแมลงภู่ก็ตัวใหญ่เลยทีเดียวหอยนางรมทรงเครื่องก็มีนะครับในเซ็ตก็จะมีหอยนางรมแกะมาให้มีหอมเจียวกระเทียมเจียวพริกเผาแล้วก็พริกกระเทียมนะครับยอดกระถินเอาไว้กินคู่กันต่อมาจานนี้เป็นหมึกนึ่งมะนาวแล้วก็จะมีกุ้งราดซอสมะขามอันนี้ก็กรอบๆกินได้ทั้งเปลือกเลยเมนูกับข้าวก็มีเยอะนะครับต้มยำน้ำข้นที่นี่อร่อยมากเป็นต้มยำกุ้งตัวใหญ่มียำเส้นเล็กสำหรับใครที่ชอบความแซ่บเส้นเล็กเหนียวนุ่มยำใส่หมึกกุ้งมาด้วยนะครับมียำมาม่าทะเลนะครับยำหอยนางรมแล้วก็อันนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลาครับข้าวผัดต้มยำทะเลก็มีนะครับแล้วก็มีเต้าหู้ผัดกุ้งสับอันนี้อร่อยนะครับกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาสีจืดๆแบบนี้แต่ผัดมาได้หอมกระทะแล้วก็รสชาติดีมากมีผลไม้นะครับร้านบุฟเฟ่ที่มีแตงโมเนี่ยครองใจลูกค้าไปเลยมีแตงโมแล้วก็มีสับปะรดครับแล้วก็เครื่องดื่ม refill ตรงนี้นะครับก็มีทั้งน้ำอัดลมน้ำเปล่าน้ำสมุนไพรน้ำผลไม้นะครับแล้วก็มีไอศครีมไม่อั้นครับนี่คือบางส่วนของบุฟเฟ่นะครับ699ราคาสุทธิก็จะอยู่ที่748เน็ตครับราคานี้ปูม้าไม่อั้นรีบมากันได้เลยครับที่ The CockleX ถนนบรรทัดทองเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เที่ยงถึง5ทุ่มครัวปิด4ทุ่มครึ่งนะครับบุฟเฟ่รอบสุดท้าย3ทุ่มสามารถโทรจองรอบกันเข้ามาก่อนได้ครับพิกัดและรายละเอียดดูเพิ่มเติมใต้คลิปวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ